เก้าอี้ไปสองตัวแล้ว ตายแล้ว anniversary ของเรา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอ้อนมาอยู่ที่พัทยาค่ะ ทริปนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นทริปที่พิเศษมากๆเลยสำหรับอ้อนกับไนท์นะคะ ก็คือครบรอบ สิบ ปีนั่นเอง เดินทางมาถึง สิบ ปีแล้วนะคะ ของการเรียนรู้กันและกันเนอะก็เลยแบบเออพิเศษนิดนึง อยากจะแบบหาที่พักผ่อนนะคะ แต่ว่าอ้อนมีทริปถัดไปที่ต้องไปต่างจังหวัดก็เลยไม่สามารถไปไหนไกลได้นะคะ ก็เลยมาพัทยาละกันเนอะทริปนี้นะคะก็จะชิลๆเลยทุกคนมาเน้นพักผ่อนนะคะ แล้วก็หาอะไรกินอร่อยๆแล้วก็แบบถ่ายรูปเล่นกันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าโรงแรมของเราก็แบบสวยมากเลยทุกคน และที่อ้อนอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือร้าน Pink Salmon นั่นเองนะคะ เป็นร้านที่เราจะฝากท้องวันนี้ทั้งมื้อเช้าและมื้อกลางวันเลยรวบยอดเลยนะคะ มีอาหารทั้งคาวหวานแล้วก็เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าทานบ้าง หิวแล้วท้องร้องมากเวอร์อาหารมาครบแล้วทุกคนคือหน้าตาน่าทานมาก ตอนนี้ก็คือหิวมากแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปแบบสวีทกินกันสองคนก่อนนะคะอร่อยไหม
อร่อย เขาแนะนำมาว่าให้ลองเอาเลมอนทอด จิ้มกับซอสต้มยำ
เลมอนทอด จริงๆอ้อนชอบกินเลมอนมากในนี้เลมอนทอดอะเจ๋ง
อืม มันก็อร่อยแปลกๆเลยนะ
อร่อยไหม อืมอืมอร่อยอารมณ์เหมือนเรากินต้มยำที่แบบมีรสชาติเปรี้ยวอะอืมรสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็มีความหอมของเลมอนอะอืมอร่อยเนาะ
มันเลยแปลกๆนะเราไม่เคยกิน
<laughs> อือหือ อือหือ อ้อนต่อยเอง เอาอีกข้างหนึ่ง
เล่นทีเผลอ
เอาอีกข้างหนึ่งไหม
อย่าเล่นทีเผลอนะ
วาร์ปมาอีกร้านหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอ้อนอยู่ที่ร้านบูแทงนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่แบบว่าเล็กๆ แต่ว่าน่ารักมากนะคะ อันนี้นะคะอ้อนก็สั่งมาเป็นเซตยูสุนะ จะมีไอศครีมยูสุแล้วก็จะมียูสุโคบูตัวนี้ก็คือกินไปแล้วอร่อยมาก แล้วก็มีเป็นนี่ค่ะ ยิ่งใหญ่มากเวอร์ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้ สั่งมาแบบว่าถ่ายรูปสวยไว้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ ซึ่งจะมีแบบว่าไอศครีมไอศครีมมาให้แบบจัดเต็มแน่นๆเลยนะ น่าทานมาก และตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอยู่ที่อนาอนันต์พัทยาค่ะ ตอนนี้ที่อยู่บนเตียงแบบนี้นะคะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยพายุเข้าจ้ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เจ้าพายุมาแล้วจ้า ดูสิทุกคนฟ้ามืดมาก อดไปถ่ายรูปข้างล่างเลยวันนี้ เก้าอี้ไปสองตัวแล้ว ตอนแรกอยู่ตรงนี้อ่ะ ตายแล้ว anniversary ของเรา
ไม่ต้องเล่นทะเลแล้วนะนี่มีคลื่นด้วยนี่
มีทะเลข้างห้องเลย
เออ
ตอนนี้นะคะไฟดับด้วย จริงๆตอนแรกอ่ะอ้อนอะมีแผนว่าจะไปนั่งกินอาหารตรงริมทะเลนะคะ แบบชิลๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือ plan ทั้งหมดก็คือล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะลงไปกินบุฟเฟ่ข้างล่างละกันหนูในห้องอาหารที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนดูห้องที่เราพักในวันนี้ด้วยนะคะ room tour กันหน่อยเนอะเพราะว่าห้องวันนี้ก็ค่อนข้างพิเศษเลยนะคะ จะเป็นแบบ sky pool นะทุกคนจริงๆเขามี room type อีกเพียบเลยประมาณสิบห้า room type ได้ เยอะมาก คือมากี่ทีก็ไม่เบื่อแน่นอน ตอนนี้ไปดูห้องที่เราพักกันในคืนนี้กันก่อนดีกว่าค่ะไป นี่นะคะก็จะเป็นอาหารนานาชาตินะคะสำหรับบุฟเฟ่ที่นี่เนอะทุกคนก็สามารถตักได้มีอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีพาสต้าสปาเกตตี้ก็คือสั่งได้หมดเลย ตอนนี้หิวมากขอตัวไปทานก่อนนะ ตอนนี้นะคะอ้อนก็กินอิ่มมากเวอร์คือท้องแบบว่าแน่นเอียดมากเลยนะคะอ้อนไปกินบุฟเฟ่ข้างล่างนะคะเป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะเพราะว่าฝนตกไฟดับ everything เลยทุกคนคือแบบเหมือนเฉลิมฉลองวันครบรอบให้เรายังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าจะบอกว่าวันนี้คือกินเยอะมากแล้วก็ท้องอืดท้องแน่นมากๆเลยนะคะแต่แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าอ้อนมีสูตรเด็ดดีท็อกนะคะมาบอกต่อด้วยเพราะว่าเป็นสูตรเด็ดดีท็อกที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะนี่เลยค่ะคือสูตรเด็ดของอ้อนนะคะก็คือโยเกิร์ตบัลแกเรียนั่นเองค่ะเขามีสูตรใหม่ออกมานะคะก็คือสูตรน้ำผึ้งผสมมะนาวซึ่งเป็นมะนาวแท้ด้วยนะทุกคนอ้อนกินแล้วรู้สึก happy มากอร่อยมากรสชาติดีมากเลยนะคะแล้วก็เนื้อสัมผัสของเขานะคะยังเนียนนุ่มละมุนลิ้นเหมือนเดิมตามแบบฉบับของบัลแกเรียเลยที่สำคัญนะคะยังผสานพลังจุลินทรีย์ ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด ที่ทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะอันเนี้ยอ้อนทานมาประมาณสองวันแล้วรู้สึกแบบ happy มากกินก่อนนอนเนี่ย easy ทุกเช้าเลยทุกคนเออไม่อึดอัดนะคะทำให้แบบว่าคล่องมากแบบปรื๊สเลยนะคะและตอนนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะยกเว้นเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเดียวเท่านั้นค่ะก็สามารถลองไปซื้อกันได้นะคะใครที่แบบว่ามีปัญหาลำไส้ท้องผูกหรือว่าตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าใช้ชีวิตยากอะไรเงี้ยอ้อนว่าอยากให้ลองหรือถ้าเกิดใคร diet อยู่นะคะสามารถเอามากินกับพวกกราโนล่าหรือว่าธัญพืชต่างๆเป็นมื้อเย็นได้เลยก็ช่วยให้อิ่มท้องอยู่ท้องด้วยไม่อ้วนด้วยค่ะเพราะว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะอ้อนก็ฝากใจไว้กับโยเกิร์ตบัลแกเรียรสน้ำผึ้งผสมมะนาวตัวนี้แล้วค่ะ happy มากเลยกินก่อนนอนทุกคืน easy ทุกเช้าเลยจ้าเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะก่อนที่จะไปแช่น้ำ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ตื่นแล้วนะ ตื่นสายมากเลย ตอนแรกตั้งใจว่าจะตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อมาถ่ายรูปแบบ feel แบบพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่ว่าตื่นมาแล้วรอบนึงมองดูคือแบบว่าฟ้าแบบว่าโปร่งๆมาก แล้วก็มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยนอนต่อก่อนที่เราจะไปกินอาหารเช้านะคะ เพราะว่าห้องอาหารเช้าเนี่ยแน่นมาก วันนี้เรามาเป็นวันเสาร์นะคะ แคมเปญวันนี้นะคะ ก็คือการถ่ายรูปยังไงให้แบบดูเหมือนแบบไม่มีคนมากที่สุด เพราะว่าคนพรึบเลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะได้รูปมุมไหนบ้างเนอะจะรอดหรือเปล่านะคะไปะ จะบอกว่าร้านน่ารักมากเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้าน Yellow Submarine พัทยาค่ะ ที่สั่งเป็นโคนไปนะคะ เป็นโคนแฟนซี จริงๆเขามีพวกวอฟเฟิลด้วย แต่ว่าวันนี้วอฟเฟิลหมด เนื่องจากว่ากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็สภาพไอติมเป็นแบบนี้ อืม อร่อยมากเลย แต่เรามัวแต่ถ่ายรูปละลายหมดเลย ชาเขียวดีหอมมาก กาแฟอร่อยไหม
อร่อย
ติดฟัน เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อิ่มแล้ว กินไอศครีมไปแบบหลายอันมาก เพราะว่าความน่ารักนะคะ อยากถ่ายรูป ก็สำหรับใครนะคะ มาเที่ยวพัทยาแวะมากันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อนกับไนท์นะคะ ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับทริปครบรอบ สิบ ปีของเรานะคะ อาจจะดูแบบไม่หวือหวาอะไรมากนะ ดูแบบไม่มีอะไรพิเศษมากมาย แต่ว่าเออเน้นแบบมาพักผ่อนกันชิลๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าทุกวันคือวันสำคัญของเราอยู่แล้วเนอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แอบเขินนะคะ ก็ประมาณนี้เนอะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ทริปหน้า เร็วๆนี้มาแน่ ทริปหน้าฝากติดตามด้วยค่ะ บาย